เขาบอกว่าเวลาทำอะไรเนี่ยให้เอาความสุขตัวเองเป็นที่ตั้งเนาะวันนี้เลยจะเอาเรื่องของดวงดาวนะมาเมาส์กันในเชิงของประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงที่ดูดวงมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันเจ๋งนะคะคือดาวกลุ่มดาวที่เรียกว่าราชาโชคเนาะเราจะไม่อิงจากในหนังสือนะคะไม่ได้อิงจากในหนังสือคือจากประสบการณ์การดูดวงของเราเนี่ยคนที่มีดาวเป็นราชาโชคเนี่ยตามสโลกโหรเขาบอกว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาแต่ว่ามันมีคนเอามาให้ถึงที่ด้วยตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดในดาวที่มีจุดจุดหนึ่งที่เรียกว่าได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะค่อนข้างดีดีมากนะคะแต่ว่าเท่าที่เจอส่วนใหญ่เราจะเจอเป็นอาทิตย์เป็นราชาโชคนะคะดาวศุกร์เป็นราชาโชคพฤหัสเป็นราชาโชคจันทร์เป็นราชาโชคนะคะ เสาร์เป็นราชาโชคเสาร์ก็เป็นราชาโชคเหมือนกันนะเสาร์ว่าในเชิงของ โหราศาสตร์อะดาวเสาร์จะเป็นดาวที่ค่อนข้างอึดอัดอะแล้วก็ดูยิ่งใหญ่นะคะแต่เสาร์เนี่ยเป็นราชาโชคเราวีก็เคยเจอเหมือนกันนะคะอะ แต่ว่าอังคารเป็นราชาโชคราหูเป็นราชาโชค อะไรอีกอะ ยังไม่ค่อยอ๋อแล้วก็พุธเป็นราชาโชคเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะคะอ่ะคนที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยถามว่าอะไรเป็นราชาโชคแล้วแบบ work สุดนะคะเท่าแบบเก็บประสบการณ์เลยเนาะจันทร์เป็นราชาโชคคือคนที่มีดาวจันทร์เป็นราชาโชคนะทุกคนไม่ว่าจะแบบอยากได้อะไรอะนั่งอธิษฐานแป๊บเดียวมันได้อะคือในชีวิตไม่ค่อยนะคะไม่ค่อยที่จะเจอประสบการณ์ที่มัน hardcore นะคะอยากได้อะไรก็ได้จังหวะชีวิตดีนะคะแล้วก็มีอะไรเนี่ย พูดง่ายว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะเขาจะแบบดวงดีมากๆอ่ะดวงดีมากถ้าเกิดเทียบกับราชาโชคทั้งหลายนะคะถ้าเกิดใน characteristic ของคนที่มีดาวศุกร์เป็นราชาโชคศุกร์มันแปลว่ากิเลสสมบัติเนาะศุกร์แบบแปลว่าเงินนะคะคนที่มีดาวศุกร์เป็นราชาโชคเนี่ยส่วนใหญ่นะสวย เขาจะสวยเลยแหละแต่ว่าสวยเนี่ยสวยแบบใดสวยแบบไหนเนี่ยต้องไปดูดาวจันทร์อีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์แบบเสน่ห์สวยอะต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบคนเนี้ยสวยแล้วก็ถามว่าจันทร์ดาวศุกร์เป็นราชาโชคอะมันได้เงินเยอะไหมนะต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เชิงนั้นนะคะมันส่วนใหญ่จะแบบไปแปลไปทางสวยนะคะส่วนเงินเนี่ยมันเป็นวิธีการแลกเปลี่ยนคือเรามองว่าเงินมันคือการแลกเปลี่ยนเนาะมันก็เลยอาจจะไม่ได้ดูแบบ เงินเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ศุกร์เป็นราชาโชคเนี่ยอย่างหนึ่งเลยสวยสวยมากนะคะคนที่มีดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคคนนี้รับราชการดีนั่งอยู่เฉยๆมีคนแบบเชิญขึ้นเวทีแบบ เชิญขึ้นเวทีฉ่ำนะคะคนแบบนี้คือ แบบได้รับเกียรติได้รับศักดิ์ศรีในสังคมเยอะมากนะคะถ้าเกิดเทียบกันอาทิตย์เป็นอุดอาทิตย์เป็นราชาโชคนะคะแล้วก็อาทิตย์เป็น เกษตรนะคะเกษตรมันจะมั่นคงเนาะอุดเนี่ยคือมันต้องต่อสู้นิดนึงนะคะ ส่วนอาทิตย์เป็นราชาโชคเนี่ยคือนั่งอยู่เฉยๆก็โดนเชิญขึ้นเวทีนะคะ feel ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกที่เห็นพฤหัสเป็นราชาโชคพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งความโชคดีนะคะพฤหัสเนี่ย เท่าที่เห็นนะเขาถามว่าได้โชคดีไหมเนี่ยได้โชคดีเหมือนกันนะคะแต่ก็เทียบระหว่างพฤหัสกับจันทร์เนี่ย ranking แบบพอๆกันเลยนะคะถ้าถามว่าอะไรที่มันจะดูนิ่มนวลมากกว่านะคะแล้วก็ดูถูกใจมากกว่าคนที่ได้จันทร์เป็นราชาโชคนะคะดังนั้นไปดูในดวงตัวเองนะว่ามีดาวจันทร์เป็นราชาโชคหรือเปล่านะคะใครที่มีดาวจันทร์เป็นราชาโชคแล้วลองสังเกตตัวเองว่าจะได้อะไรเนี่ยนั่งนึกแป๊บเดียวอ่ะมันได้จังหวะชีวิตมันคลิกแล้วก็พลิกล็อกให้คุณเลยทีเดียวนะคะและถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากดูดวงส่วนตัวกับรวีนะคะอยากเมาท์มอยนะคะภาษาแบบเมาท์มอยแบบเพื่อนหรือว่าเมาท์มอยแบบภาษาโหรก็ได้นะคะก็ติดต่อมาได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ